ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจ YouTube กระเทยแม่ลูกอ่อน และแฟนเพจเข้าไปชมในช่องศักดินาเสื้อแดงทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อให้ผมเปิดช่องศักดินาเสื้อแดงให้ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 200 กว่าท่านที่ติดตามผมอยู่นะฮะ ต้องได้ 1,000 ท่านขึ้นไปจึงจะสามารถเปิดได้นะครับ ส่วนช่องกระเทยแม่ลูกอ่อน ก็เป็นโรงทานนะครับโรงบุญประธานร่วมใจ ให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสมทบทุนเพื่อนำเงินนั้นจัดหาอาหารข้าวปลาอาหารแห้ง เพื่อไปช่วยพี่น้องประชาชนอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ พี่น้องเราต้องช่วยกันเอง การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมกันคำว่าบุญบางครั้งมันมาช้าหน่อย แต่ถ้าทำไปแล้วเรามีความสุขในภาพที่เรามองเห็นทุกคนจากหิวโหยได้อิ่มหนึ่งมื้อสำหรับเงินที่เราร่วมบริจาคให้กระเทยแม่ลูกอ่อน นั่นก็เป็นบุญเบื้องต้น หลังจากนั้น บุญที่เราสะสมกันทุกวันทุกวัน ก็สามารถนำพาต่อชีวิตเราก้าวหน้า หน้าที่การงานและสุขภาพพลานามัยเช่นเดียวกันกับผม ที่ผมเคยตกอับ ถึงขนาดไลฟ์สดขอเงินค่าเทอมให้ลูกสาวเมื่อ 4-5 เดือนก่อน หลังจากนั้นค่าเทอมผ่านพ้นไป2 เทอม ชีวิตผมก็เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือโดยมีออเดอร์ต่างประเทศเข้ามา ให้ผมได้ทำงานเลี้ยงครอบครัวและดำรงชีวิต ร่วม3 เดือนที่ผ่านมา ที่ทำให้ผมไม่ได้พึ่งพาอาศัยขอน้ำใจจากพี่น้องแต่กลับมีรายรับเข้ามาแล้ว ผมยังทำเพื่อไปช่วยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในม็อบ ทุกอย่างที่ผมพอช่วยได้ผมก็ช่วยนะครับ มันเป็นการตอบแทนทางอ้อมเมื่อเรายืนได้แล้ว เราต้องยื่นมือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ร่วมโลกร่วมประเทศ และร่วมชาติในลักษณะนั้นนะครับ ผมก็เรียนให้ทราบว่าแฟนเพจเมื่อวานนี้กลุ่มทะลุฟ้าไม่ได้จัดที่หน้าทำเนียบ และก็ไม่ได้กลุ่มทะลุแก๊สก็ไม่ได้จัดอยู่ที่ดินแดง เขาไปจัดกันที่นนทบุรี บังเอิญช่วงระหว่างนั้นฝนตกมหาศาล ฟ้ารั่วหรือฟ้าประทานก็ไม่ว่าไม่รู้กัน แต่ที่รู้คือทีมงานผมโดยป้าเป้าน้องยุ้ย น้องเพน 3-4 คนเดินทางด้วยรถพ่วงข้าง เพื่อไปต้อนรับนายประยุทธ์จันทร์โอชาฐานะคนต่อต้านหรือฐานะประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตยถูกต้องตามกฎหมาย แต่ในขณะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ผู้กำกับเข้ามาแฟลตดินแดงไฟไหม้เพราะอะไรคะอันนี้ยังไม่ทราบผมยังไม่มีเวลาตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าความเป็นมาให้ฟังว่าช่วงนี้ที่ผมไม่ค่อยออกม็อบเล็กๆนะครับ คือเอาผมเล่าเลยก็ได้มีช่วงนี้มีข่าวเข้าหู ว่าจะมีมือที่สามเข้ามาก่อเหตุ ให้กับบุคคลตัวจี๊ดเหมือนผมเนี่ยตัวจี๊ดหรือบุคคลชอบทำกิจกรรม ในลักษณะอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ มีข่าวเข้ามาอยู่ประมาณเกือบ1 อาทิตย์เต็มนะครับ ว่าจะมีบุคคลที่สามเข้ามากำจัดนักกิจกรรมทุกคนนะครับ จึงทำให้ผมไม่สามารถไปยังทะลุแก๊สได้ เพราะตรงจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญ จุดสามารถแปรผันชีวิตแต่ละคนได้ ผมจึงแค่ออกไปบัญชาการให้ทีมงานผมว่าให้ระมัดระวังแบบไหนอย่างไร โดยเฉพาะทีมงานผม 3-4 ท่าน รวมกับยายเป้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปยังดินแดงแล้วก็สอบถามเยาวชนที่ผมรู้จักที่เขาเป็นคนดูแลเด็กๆ เดี๋ยวผมก็หามูลความจริงค่อยมาเสนอบรรยายให้พี่น้องประชาชนรับทราบ เมื่อวานนี้ทีมงานผมก็ถูกการต่อต้านจากเจ้าหน้าที่ ทีมงานผมถูกไม่ว่าป้าเป้าไม่ว่าน้องยุ้ยถูกต่อต้านจากเจ้าหน้าที่คผ.เจ้าหน้าที่ผู้กำกับ แต่การโต้ตอบการใช้หลักวิชาการโต้ตอบต่อเจ้าหน้าที่เหล่านั้น จึงทำให้เหตุการณ์เมื่อวานไม่บานปลาย ช่วงระหว่างนั้นผมเองก็ยุ่งเรื่องต้องเอาบิลไปคิดเงิน เพื่อจ่ายช่างพนักงานคู่หนึ่ง แล้วก็จัดเตรียมการรวบรวมเงินเพื่อจ่ายค่าเช่าบ้านค่าไฟในวันนี้นะครับ เลยทำให้ผมไม่สามารถเดินทางไปที่จังหวัดนนท์ได้ แต่มีตัวแทนในกลุ่ม นะครับ ตัวแทนในกลุ่มเดินทางไปในลักษณะนั้นนะครับ ก็เท่ากับว่าเมื่อวานนี้พี่น้องประชาชนออกไปอวยพรให้แก่ผู้นำของเราได้อย่างมากหน้าหลายตา แล้วทุกคำเยินยอนั้นสื่อความหมายได้ว่าเรานั้นไม่ปรารถนาที่จะต้องการให้คนคนนี้อยู่ต่อไป น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ในเมื่อไฟมันโหมกระหน่ำขนาดนั้น แล้วคนอย่างนายประยุทธ์จันทร์โอชาหรือจะกล้านั่งรถอยู่บนบก สัญชาตญาณการเป็นเหี้ย ถ้าเดินอยู่บนบกมันงุ่มง่าม งุ่มง่าม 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 จำเป็นมันต้องโดดลงน้ำ ขึ้นเรือหนีไป นั่นคือตัวเหี้ย สัญชาตญาณเขารู้นะครับ สัตว์ตัวเล็กๆมันรู้ว่าความปลอดภัยมันจะไม่เกิด เพราะพี่น้องประชาชนจะเอาน้ำปลาร้าไปให้มัน พี่น้องประชาชนจะอวยพรสรรเสริญมัน พี่น้องประชาชนจะด่าสาปแช่งถึงวงตระกูลพวกมัน เลยทำให้เหี้ยประยุทธ์ไม่สามารถเดินทางบกได้ จึงจำเป็นกระโดดลงน้ำและลอยคอไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อหลบหนีคำอวยพรของพี่น้องประชาชน ที่ร่วมกันไปขับไล่ หรือไปอวยพรนะครับ เมื่อวานนี้สาสมใจยิ่งนัก นับจากนี้ไปคงคิดว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาคงไม่ลิจะลงตามพื้นที่ เพื่อหาเสียงอีกต่อไป แม้กระทั่งตอนหาเสียง ถ้ามีการยุบสภาแล้ว ผมเชื่อมั่นว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่สามารถที่จะลงยังพื้นที่หาเสียงได้นะครับ ตอนนั้นแหละที่ผมจะใช้ช่องศักดินาเสื้อแดง เข้าไปยังจุดต่างๆนั้น ในฐานะสื่อคนหนึ่งของ YouTube และจะได้นำเสนอเรื่องร้อนๆสนุกๆให้แก่พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจะได้รับรู้ความเป็นมาจะได้รับรู้สิ่งต่างๆว่าเผด็จการเป็นอย่างไร ทำไมคนจึงเกลียดชังยิ่งนัก นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ พูดคุยกันแบบเบาๆใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวกลัวแฟนเพจจะเป็นห่วง ว่าลุงศักดินาหายไปไหนอย่างไร นะครับ ก็สวัสดีเช่นเดียวกัน วันนี้ผมคงใช้เวลากับแฟนเพจคงไม่นาน นะครับ ก็คงสักประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เพราะผมมีนัด เกี่ยวกับ การจะไป รีวิวอาหารให้กับพี่น้องขายซีฟู้ดวันพรุ่งนี้ เพราะปกติแล้ววันเสาร์ผมจะไม่ไลฟ์สด แต่ที่นัดหมายเขานัดหมายวันพรุ่งนี้ว่าช่วยไปรีวิวให้หน่อย พี่น้องให้เข้าใจด้วยนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้ผมจะไปรีวิวนั้น ด้วยความเคารพและสัตย์จริง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือคิดค่ารีวิวอาหารนะครับ เพียงแต่ผมอยากไป ช่วยเหลือพี่น้อง ที่ร่วมอุดมการณ์ร่วมกันที่เขากำลังหมดเนื้อหมดตัว เขาจึงไม่รู้จะ หาทางแบบไหนที่จะขายออนไลน์ได้ เขาจึงประสานมายังยายเป้า ส่วนยายเป้าเองคงจะไม่มีวาทศิลป์ในการรีวิวเรื่องอาหาร ยายเป้าจึงนำเสนอให้ผมในฐานะผู้จัดการยายเป้า ให้ไปรีวิวให้หน่อย ผมจึงบอกว่าถ้าผมไปผมไปด้วยความเต็มใจ แต่ผมไม่ขอรับค่าเหนื่อยค่าแรง อะไรทั้งสิ้น ขอให้ผมได้ชิมอาหารของเขาตามที่เขาว่าเขาเลิศจริงไหม ถ้าเลิศจริง ผมก็ชม ถ้าไม่เลิศจริง ผมจะติ เพราะอดีตนั้นผมก็เป็นกุ๊กขายซีฟู้ดที่เกาะสมุย2 ปีเต็มๆนะครับ แม่บ้านผมก็จบเกี่ยวกับคหกรรมแม่บ้าน ผมก็ทำซีฟู้ดผมรู้วิธีทำกับข้าว ผมเป็นคนลูกอีช่างบ่นลูกหรือลูกอีช่างชิม ผมจึงทราบได้ว่า ฝีมือถึงไม่ถึงอย่างไร ก็จะนำชี้แนะไปยังพี่น้อง ที่เริ่มต้นในการก่อตัว ในลักษณะนั้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คือวันที่1 ตุลาคม พี่น้องประชาชนให้ระวังนะครับ กลางอาทิตย์หน้าเข้าปลายอาทิตย์หน้า โดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานคร แม้กระทั่งเขตดินแดงที่ผมอยู่ต้องระวัง น้ำท่วมฉับพลัน โดยเราไม่คาดหมายเลยนะครับ ส่วนจะให้เราสวดมนต์ภาวนาไม่ให้ท่วมมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เฉพาะเดือนตุลาเดือนเดียว มรสุม3ลูกซ้อนเลยนะครับ ทั้งเดือนเลยนะครับ เฉพาะเดือนตุลา ก็ดูเอาแล้วกันว่ารัฐบาลจะวางแผนอย่างไร หรือจะให้สวดมนต์ แล้วตอนนั้นโควิด ตรวจป่วยสะสมนะครับ วันนี้ก็ 14,000 ตายก็120 กว่าท่าน หลักร้อยไม่ขาดฮะ ยังติดแฟชั่นของยมทูต ยังติดแฟชั่นของฟ้าสวรรค์นรก ยังติดท็อป 10 อยู่ หลักร้อยขึ้นไปทั้งนั้น ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ต้องรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะตอนน้ำท่วม ระวังเรื่องอาหาร ต้องอาหารร้อนๆนะครับ ระวังหนู หนูตัวใหญ่เท่าแมวนะครับ ต้องระวังอาหารร้อนๆ แล้วต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ด้วยความหวังดีและด้วยความปรารถนาดีของผมในนามศักดินาเสื้อแดง ถ้าท่านใดพอจะคิดว่ามีบุญวาสนาพอก็อย่าลืมนะครับ วันนี้เราแบกหามนะครับ วันนี้เราแบกหามนะครับ วันนี้ผมเชื่อมั่นว่ามันหามแน่นอน ผมเนี่ยแบกหามแน่นอนนะครับ แบกหามแน่นอน 4 โมงเผื่อจะมีโชค มีโชควาสนากับเขา แต่ลาภไม่ต้องนะครับ ไปซื้อเอาท้องตลาด มีแค่โชควาสนาก็พอ มันหามนะครับวันนี้นะครับ ผมว่าหามข้างบนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ก้าวหน้าชีวิตจะก้าวหน้า แล้วมันจะมีหามตัวย่อยนะครับ เลข 9 ผ่าครึ่งนะครับ มันจะหามนะครับ 9 กับ 6 ก็ตัวเดียวกันเหมือนกันนั่นแหละ ก็พี่น้องคิดพิจารณา ผมไม่ได้ใบ้หวย ผมเพียงเปรียบเปยให้ฟังว่า ผมเองแบกหามอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้ มีทนายเข้ามาพอดีนะครับ เดี๋ยวผมขอรับ